สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มีรถบ้านเป็นรถเดิมๆ สภาพพร้อมใช้งานมาแนะนำกันนะครับ คันนี้ก็เป็น Toyota Corolla เป็นตัว AE 110 ปี 97 เกียร์ธรรมดาใช้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส สภาพสีรถยังสวยนะครับ รถหน้าเดิมหลังเดิมไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำ เครื่องยนต์เดิม 5A น้ำไม่ดันควันไม่ไหล ขับทางไกลได้นะครับ ภายในสะอาด แอร์เย็น กระจกไฟฟ้าใช้ได้ เบาะสภาพดีไม่เปื้อนไม่ขาด รถสภาพพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่าง รถคันนี้ตั้งราคาไว้ที่ 35,000 บาทนะครับ ภาษีไม่ขาดเล่มเอกสารพร้อมโอน รถคันนี้ก็สามารถผ่อนได้นะครับ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาท ส่งเดือนละพันกว่าบาท ดูรถได้ที่น้ำหนึ่งรถบ้านนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ เบอร์โทรติดต่อผู้ขายจะอยู่ที่ท้ายคลิปครับ